ครับ ค่อนข้างจะขึ้นเขา แล้วก็มีหิมะอยู
แบบมันแข็งหมดแล้ว
่
แข็ง
ตรงถนนนะครับ เมื่อกี้รถกับมื่นลิตรเล็ดลิตรเล็ดนะครับ เออ
ผจญภัยวันนี้
<laughs> ที่นี่ก็จะให้พี่น้องลุ้นไปนำพร้อมกันนะฮะ
เป็นน้ำกัน
เออลุ้นไปพร้อมกันเลย
ต้องขับระวัง
ใช่คนขับก็จีครับ
เพราะว่ามันลื่น
เดี๋ยวแต่ถ้ามันงั้นมันสะเทือนลูกต้องยกใช้มือใช่ใช่ใช่ไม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 ่อย่าเอาใส่กับรถลูก
อันตราย
ไม่ได้
รู้จักก็ทำ
เดี๋ยวจะถือไว้ลูก
มีว่ะ
นี่โอ้แซงมีคนแซงด้วย
โอ้เก่ง
โอ
เดี๋ยวดิโจ้อู้
คนจะถ่ายยูทูบระวังนะ
เออ ดูสองข้างทางครับบรรยากาศ
พอรถก็ใหญ่
พ่อช้าเนาะ
เออช้าเกิน
เออโอ้ขับเร็วไม่ได้ ช้าช้าปืดแล้วก็ <laughs>
ปัด
ว่ารถกับล้อใหญ่เนาะไป
ใจเย็นๆใจเย็นๆดีใจ
มันจะปัด
ได้แล้ว
ใจเย็น
วันที่ไม่ได้ เอาใหม่
ใจเย็นดีที่สุดนะทางลื่นนานเห็นไหมเป็นอย่างนั้นแหละถึงให้ถือ ถนนลื่นลุ้นไปพร้อมกัน นะครับเมืองวิวสองข้างทาง
ตรงนี้ไม่มีน้ำเลยนะ
อืม มันอยู่ในป่าแล้ว
ต่อไปเขื่อนจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะเขื่อน เอาอยู่ที่จังหวัดกึมมะนะครับอำเภอมินาคามินะครับ
อำเภอมีนากามิ
เบิ่ง
จังหวัดกุมมะ
เบิ่งเทิงภูเขาเทิงภูเขา
แข้ง
ที่
จังหวัด
ชื่อว่า ฟูจิ วาระดัมเขื่อนชื่อเขื่อนนะ
ฟูชิวาระดัม
เขื่อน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 
โอ้ชะลอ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 กลัวกลัวกลัว
โอ้ มันไม่เบียด เราเลยนะเนี่ย
อืม
โอ้ขับรถบัส
โอ้
ว่าจะเอารถหน่อยเลยวะ
รถบ้านเราไปดี
เขื่อนเขื่อน
อ๋อใช่หน่อย
เอา
โอ้โห
มันไม่เขาหามขึ้นบ่
ปล่อย
เออขันขามเขาไปบ่ได้ด้วยนี่แสดงว่าหิมะตกหนักด้วยนี่
ไม่ใช่นั่นไฟแดงไฟแดงมันยังไม่ปล่อยนั่น
นี่ เขามีไฟแดง
อ๋อเหรออ๋อ
มันจะไปก่อนไง
มีไฟแดง
เห็นไหม
ปล่อยไปทีละทาง
เออ
เออ
โอ้ตกใจหมด
ใช่ยังไงที่เห็นไหมไฟแดงอ่ะ
ไฟแดงไฟเขียว
เออ
แสดงว่ามันถนนแคบเนาะ
ใช่ มันต้องเว้นเวลาให้ข้าม
เออรีบไปก็รีบจะดูหน่อยสิโดนทางเดี๋ยวจะมีเขาแกแดงเขาจะเข้ามาเด้เขียวน่ะ เขาจะตีเข้า
โอ้ทางเลาะเขื่อนครับทางซ้ายจะเป็นเขื่อนเด้เห็นไหม เออตะเขื่อนเด้ซ้าย
ดูขับรถนะคนขับรถช่วยขับเลยอันนี้มีสมาธิ
เออ อันนี้เป็นทางเลาะเขื่อน
ไปยาก
ระยะเดี๋ยวดูสิ
ไปยากเด้เออ
ดูเป็นเขื่อนเป็นเขื่อน
มึงข้างเทิง เขาเจ้ากันดินถล่มเนาะเฮ็ดรูปทรงจังซี่นะครับ
เป็นเหล็กกัน
นี่แหละครับภาพผจญภัยพี่น้องมาผจญภัยดูภาพสดไปพร้อมกันเลยนะครับ
ไฟหิมะ
เออ เมืองหิมะนะครับเมืองนี้
หิมะโอ้
เออต้องใส่รถ มาเกตออกได้นี่
ใช่
เกตแล้วก็ให้มันพุ่งออกคือยังเขาเบิ่งเหมือนกันนะ จังซั่นบ่ราบเรียบปานนี้เนาะ
อะ ไม่เอาหนทางมาแล้ว
อืม
เมืองในฝัน
ผจญภัยไปพร้อมกันครับพี่น้อง มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาให้ครับ ตอนนี้ผมขับรถให้ลูกชายถือโทรศัพท์ แล้วก็ไลฟ์สดให้พี่น้องได้ ชมบรรยากาศสดๆไปพร้อมกัน
แมน
แม่น
อืมเขื่อน
ทางซ้ายเป็นเขื่อนนะครับเขื่อนมีน้ำ
หิมะละลายลงไปเป็น
ไปแล้ว
เออ
น้ำก็ไหลลงเขื่อน
มีคนดูอยู่กี่คนลูกตอนนี้ ตะ
ดู
หิมะก็กำลังตกลงมาปรอยๆเนาะ อืม พู้นน่ะทาง นี่แหละครับกันข้างเทิงนี่กันหินกันหยังตกลงมาเดะ
อ่า
เออตกเขาก็ให้ตกข้ามหลังคาเขาไปเลย อืม
รถบัสไป นำเที่ยว
รถบัสรถบัส
เสียวเสียวรถบัสเลยนะ
เนาะ
อืม
โอ้ กกไม้กกต้นนี้แหม
อยู่ที่ไหนเอิ้นหวยเนาะโอ้โห
อืม
เอา <laughs> อย่างนั้นนะ
โอ้ยจับก็จับ
ผู้ใดแอบอยู่ที่ไหน ที่ไหนเนี่ยน่ะ
จับมาแล้ว
จญภัยไปพร้อมกันพี่น้อง
ตุ๊กโต
ครับโอกาสดีก็เลย ไลฟ์สดให้พี่น้อง
แม่ว่า
เบิ่งไปพร้อมกันครับ สองข้างทาง
จังหวัด เนี่ยกุมาร
ไปแล้วว่าเนาะ
หิมะตกโอ้ตกลงมาอีกแล้ว
อืม
แฮ่งจะเพิ่มความหนาไปอีกเดะนี่
แหม่
อืม
จะได้สกีที่มีหิมะจะได้สวย
ไปถูกต้อง
โอ้ยมาตกแล้วนะ
อีก 9.5 กิโล ยังจะถึงปลายทางเนาะ
อ่า ก็
เออ
ตอนนี้จะได้สดอีกครับ
โอ้ยมาเอาของ
พู้นน่ะหิมะกำลังตกลงมาอีก
อ๋อเนี่ย
เออมันคือบ่ไปตกอยู่บ้านเราแท้
เนี่ยออกที่ไหนเนาะ
เออ
ป้าเนาะเห็นหิมะหน่อยๆก็ห้องไว้ไว้สิ
เออ
ว่า
เอา
นั่นๆๆๆเนี่ยรถตัก
ตอนนี้กำลัง ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูอีกรอบ
จะรอนะพ่อมันลื่นได้นะจะไปเบรกจะเร็ว
รถชะลอเอาไม่อยู่นะครับ
เอาไม่อยู่เลยเจอเออ
เพราะว่า
เบรก
เบรกยิ่ง
ระวังมันปัดจ้ะ
เออ
เบรกยิ่งเบรกยิ่งลื่น
เออ
ยิ่งเบรกยิ่งลื่น
ตอนนี้ก็
หมุนติ้วๆเลยเหรอ
หมุนติ้วๆเลยแหละเพราะว่า แต่ว่าก็มียางหิมะอยู่
อ่าที่ว่าเขาเอาไม่อยู่นะเออ
ก็เหนียวก็ เหนียวอยู่ มันก็ได้ประมาณ80%อยู่
เออ
ช่วยได้ช่วยได้
ช่วยได้อยู่
อืม
ช่วยได้ถ้าเป็นน้ำแข็งอะช่วยไม่ได้เพราะมันลื่นเป็นน้ำแข็ง
ถ้าเป็นน้ำแข็งเออมัน
ตอนนี้มันเป็นแค่ มันบ้านเขาก็ว่าวุ้นเนาะเป็นวุ้นเนาะ
อืม
มันเป็นวุ้น โอ้เบิ่ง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  เนาะเอ้ยเบิ่งเมืองหิมะ ของอยู่บ้านบ่มีเด้อครับของอยู่บ้านบ่มี บ่เห็นจักหน่อยเด้อล่ะหิมะ
ดังว่า
อันนี้ก็ขับมากับประมาณ120กว่ากิโลนี่ก็บ่ไกลกันจากบ้านเท่าใดเนาะ ส่ำชุมแพไปเมืองเลยเนาะ120 130 กิโล
およそ3キロ先、雪のため、冬季通行止めです。
โอ้ยเบิ่งดูเบิ่งด
ขอูค่ะ
ขอบข้างหนทางอะ เพราะว่าไอ้ยามเมื่อคืนนี่สิมีรถพวกรถเกรดเขายิงออกข้างๆเป่าออก
อืม
นะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็มี
อ๊บเข้าอุโมงค์เด้อบัดนี้
รถเหยียบอยู่เรื่อยๆถ้ารถเหยียบอยู่เรื่อยๆมันก็บ่เป็น
เออ
ไหม
แม่น
มันจะละลายเป็นน้ำนะ
เขาสลับอุโมงค์นะครับเออ
มันจะเข้าอุโมงค์แหละ ญี่ปุ่นนี่มันเจาะอุโมงค์เลยโอ้ทั่วประเทศญี่ปุ่นนี่ ตรงไหนก็มีแต่อุโมงค์ เฮ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น นี่นี่ใจเย็น
ใจเย็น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 ๆ
ถ้ามียางหิมะอีกบ่พอมันต้องมีไอ้โซ่พร้อมเด้
แม่น
ครับถ้ามันหนักแท้เป็นโซ่
ถ้าหิมะตกนะ
ไม่ใช่อะไรขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็นโซ่ แล่นกรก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 
พอจะลงเขาก็ต้องถอดเนาะเนาะ
อ๋อ โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บนสะพานนะ ลอดสะพานออกมาอีก ค่อยก็ ยุบด่างนำเลยค่อยกลัวมันลื่น เพราะว่า ไอ้ผมก็ ว่ากลัวแบตจะหมดจะไม่ได้ถ่ายรูปนะครับเพราะว่าเตรียม แบตมาอย่างดีนะเห็นไหมเห็นไหมแบต กำลังชาร์จอยู่ แบตสตาร์ทรถได้เลยเนี่ย ถ้ารถหมดแบตไม่เอาตัวนี้สตาร์ทได้เลยเนี่ย
หิมะก็ตกลงมาเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ
ซื้อมาเตรียม ละ เพราะว่าหิมะก็ตกหิมะก็ตกเรื่อยๆนะครับหิมะมันก็ตกเรื่อยๆโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม อืม
ไม่ได้แล้วเอาของนี้แล้ว
เอ่อ มา ช่วง30กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันบ่ได้เที่ยวมาไกลปานนี้เด้ เพราะว่าอยู่เขตโมกาก็ตกอยู่เนาะ ตกอยู่แต่ว่าบ่ดังปานนี้ มาช่วงรอบสอง
โอ้
โอ้คุณน่ะโอ้ล่ะโอ้ล่
โห
มันลื่นที่
ลื่น
ะ
นี่เนาะ
ลื่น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 
เออมันลื่นที่นี่เนาะ
แล้วลื่นลื่นลื่น
โอ้ตายคนเลย
หมุนติลิ้วเลยบ่หันปัดเลย
ต้องลื่นลงระวังระวังข้างหลังตัว
ใจเย็นค่ะใจเย็
เออใจเย็นๆใจเย็น
น
เอาเราต้องดูกระจกข้างหลังตัว
มาข้างหน้าหมุนนะ
ๆฮะ
ข้างหน้าหมุนนะ
ข้างหน้าตัว
ใจเย็นครับ
เห็นไหมล้อเขาดีนะ
ドリフトる。
อืม
รอเราก็ดี ค่อยไปนะ
โซเฟอร์ต้อง มั่นใจ
ไม่ドリフトね。
อันตราย
โอ้เออไว้
โอ้ยไม่ตัวนี้ตัวก็กลัวเราเมื่อกี้
อืม
ลื่นมากเลย
อืม อืมของเรา
แต่ว่ามันก็ให้คนไปเที่ยวได้นะเพราะว่ามันถ้าว่าอันตรายเกินเขาก็ไม่ขึ้นนะ ญี่ปุ่น ถ้าอันตรายจริงเขาก็ไม่ขึ้น
ถนนบ่สั้นเกินไปนะเหมือนนะ
แมนถ้าบ่เกินไปเขาให้ไปได้เด้ญี่ปุ่นให้ไป
ถ้าสั้นๆถ้าสั้นๆเขาบ่ให้ขึ้นแล้วนี่
ถ้ามัน แม้นบ่ให้ขึ้นนั่นแหละเนาะ
อันนี้มันไปลาบๆเป็นเรียบ
ก็เหมือนเขาไปเที่ยวผู้จีนละ
およそ
อืม
1キロ先雪のため、
เป็นตะขึ้นเขาให้ค่อยให้ขึ้นบ่เป็นตะขึ้นเขาบ่ค่อยขึ้น
早期通行止めです。
โอ้มึง เอาโบถ้าสมมติว่าได้ พ่อปูไปปูทั้งอยู่ทั้งนี่มาอยู่ได้บ่นี่
อยู่ได้
ฮะ
อยู่ได้
ว้าย
ได้วันนี้อยู่ได้
แม่นบ่นะ จะออกบ้านบ่ขนาดอยู่วงการเนี่ยเปิดแอร์อยู่ตลอด ไม่ปลูกก็คือ แอร์ก็แอร์ฮ้อนไปดิ ระวังระวัง
ใจเย็น
เรื่องที่มาสองข้างทาง
ถ้ามันมีรถ้ข้างหน้าโอเคอยู่ถ้ามีรถข้างหน้ามันจะเอาบ่อยู่
โอ
ถ้ายิ่งแตะเบรกยิ่งลื่น
ไป
อืม
ปล่อยลื่นๆๆไปเฉยๆเลย
อยากไปรถ
ต้องตามใจรถโอ
รถเรานี้ใจ
้ ตรงนี้เอาเลยเนี่ย
มันจะไปทางไหนลูก
ก็รถอะไร
ตอนนี้กำลังดู
เดี๋ยวซ้าย
อืมตรงไฟอยู่
พิกัด
ไปแล้ว
ไม่รถ
ขวาหรือซ้ายอยู่จ้ะ ดู
รถวัว นู้นนู้นอยู่ขนาดอยู่ในป่าในเขาก็มีปั๊มน้ำมันนะ
อืมตำรวจลงตำรวจ
ฮะ ตำรวจ
อันนี้ลงน้ำมัน
ลงน้ำมัน โอ้สถานีตำรวจก็มี แน่นอนจริง
มีรถยอดออก
ขนาดอยู่บนยอดเขานี่มีปั๊ม นี่ไปรษณีย์ก็มีเนี่ยยูบีเกียวก็มีเนี่ย นี่เห็นไหม ไปรษณีย์มีตรงนี้ มันให้สะดวกสบายประชาชนประชากันเขาอยู่ประชากร
この先雪のため、早期通行止めです。
โอ้เบิ่งรถคันนี้
โอ
ขอให้เงิน้เป็น
โอ้โอ้ โอ้
มักประมาณนี้แหละวิ่งง่ายมันจะให้แปะๆแฉะๆจักหน่อยจะเป็นน้ำๆจักหน่อย
มันนั่นกินลื่นๆเนาะ
เออ
โอ้ก็น้อยเนาะ
โอ้โห
นี่รถที่เขาเกตถนนเนี่ยเขาขี่นี่
อ๋อเนี่ยสิ
เออ
นี่รถ
ทุกเช้านะตอนเช้าตี 5 6 โมงเขาจะ
รถที่เกียรถนนนะเห็นไหม
เอาเกตอันนั้นนะ
รถที่เกียรถนนน่ะเห็นบ่
นี่ฮะ เอาเกต
นี่รถที่เกียร
เฮ็ดให้เราสัญจรได้
เพราะว่า กลางวันมันก็ไม่ค่อยเห็น
อือฮึนี่ครับนะ
ตรงนี้นะครับ
เออ
ใจเย็นนะครับ
โอ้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 
พ่อจะไปทางไหน เจ้าไปเลี้ยวมากไป
道路状況が変わりました。
ก็จะคิดว่าไปทางนู้นเด้
新しいルートでご
ยาว
ไม่รู้จะไปทางไหน ถ้าให้เขาไปก่อน
ใจเย็นๆที่นี่นะ
งมตูดไปเด้อ
ใจเย็นใจเย็น
道路変わりました。
ใจเย็นใจเย็น
新しいルートでご案内します。
ตูดห้าม เน้น ต้องเอา ธรรมดากัน
道路状況が変わりました。新しいルートでご案内します。
โอ้ดู ใบสนใบยัง
โอ้ ไหว
ไปบ่
นั่นเขาก็ลื่นคือกัน
ไปบ่
นั่นเขาก็ลื่นคือกัน
วิว
รถคันนั้นก็ลื่นคือกันบ่คือถอยถอยห้อง
新しいルートでご案内します。
ระวังจอด
จะ
ให้เขาไปก่อน
ไปก่อน
อืม
โอ้
เอออย่ามาเบียดกันอย่ามาเบียดกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่รถ
อันตรายอันตราย
ไป
เออเปิดแล้วเปิดแล้วไปไม่ไหว จะถอยแล้วนี่
ถอยละ
เนาะถอยหลังนะห้องเนาะ
ถอย
อืม
ไม่ได้ไป
เออ
เปิด